เข้าหรือเปล่า โอ้ทำงานครับ โอ้
ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับวันนี้พามาดักหนูหมายเดิมครับลุงเนตรจะมาลองซ้ำหมายเก่าดูจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับ ใช้กับดักองเหล็กหรือว่ากับคุบกับวงเดือนกับฟ้าผ่าเหมือนเดิมครับ หมายนี้ลุงเนตรเคยมาดักแล้วนะครับ เป็นทุ่งนาล้าง หนูเยอะมากครับ ลุงเนตรเคยมาดักแล้วนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวลุ้นที่ว่า จะติดอีกหรือเปล่า ตรงนี้ใช้กับฟ้าผ่าครับ พรุ่งนี้เช้าครับลุงเนตรจะมาดู คืนนี้ไม่มาครับอากาศมันหนาวครับ นี่รูครับ สวยเลย รอยคุ้ยใหม่ๆยังมีอยู่นะครับเนี่ย ลุงเนตรเคยมาดักแล้วครับ ตรงนี้ลุงเนตรก็เคยดักนะครับ แต่ครั้งที่แล้วดักไม่เข้า เดี๋ยวครั้งนี้ลองดูครับ ลุงเนตรใช้เหยื่อปูเหมือนเดิมครับ เหยื่อปูดิบ รูนี้ก็ดักยังไม่ได้นะครับเนี่ยโอ้ยดูขุยมันใหม่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงเนตรดักหลังนี้เสร็จพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาลุ้นด้วยกันนะครับ คืนนี้ลุงเนตรไม่มายามครับ ตรงนี้เช็คกับดักวงเดือนครับเหยื่อปูดิบแบบนี้ครับ ต้องเสียบแน่นๆนะครับ ถ้าเสียบไม่แน่น หนูมันจะดึงแล้วมันไม่ลั่นครับ มันจะหลุด รูสวยเลย เอาไว้ปากรูเนี่ยครับ ออกมาเจอแน่ อุ้ย ลั่นอีกแล้วครับ ต้องระวังครับ กับวงเดือนเนี่ยดักยาก มัดไว้หน่อยครับ กันมันดึงไป พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ คืนนี้ลุงเนตรไม่มาดูครับหนาวครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าแหละครับ วันนี้ลุงเนตรกลับบ้านก่อนครับ รอลุ้นนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกัน เมื่อคืนไม่ได้มาดูครับ จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้หมอกลงจัดเลยครับ หนาว ไปครับ มาดูด้วยกันสิว่าเช้านี้จะหมานไหมครับ ไม่ลั่นครับ ครับวงเดือนก็ไม่ลั่นครับ จะได้ตัวหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับ ยังใหญ่อีกแล้ว ก้านคออีกแล้วครับ นี่ครับ กับฟ้าผ่าทำงานครับ โอ้สวยครับสวย เช้านี้ไม่แห้วแล้วครับ ใหญ่เลยใหญ่เลย ลาบปากอีกแล้วครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ดูกับคุบสิครับ รู้ว่ากรงเหล็ก เข้าหรือเปล่า โอ้ ไม่เข้าครับ เนี่ยครับ ไม่เข้ามา ไม่กิน กับฟ้าผ่าไม่ลั่นครับ นี่ก็ไม่ลั่นครับ โอ้หลังนี้ทำงานครับแต่ไม่ติด ลั่นครับ โอ้ลั่นครับแต่ไม่ติด พลาด เอา โอ้ ลั่นครับลากออกมานี่ โอ้หลุดครับหลุด โอ้ ติดครับติด แต่หลุด ดูกับคุบสิครับ กับกรงเหล็กเข้าหรือเปล่า โอ้ยไม่เข้าเลยครับ รูสวยๆเลยแต่ไม่เข้า เนี่ยครับ ดูกับคุบรู้ว่ากรงเหล็กหลังสุดท้ายครับ ขุยไหมครับ เข้าหรือเปล่า โอ้ทำงานครับโอ้ติดครับติดติด นี่ไง อุ้ย อุ้ย โอ้ หมานครับหมาน ใหญ่อีกแล้ว2 แต้มครับวันนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ไม่ได้มาดูครับ ลาบปากอีกแล้วครับพอได้ตำน้ำพริก ใหญ่เลยใหญ่เลย ครับ วันนี้ลุงเนตรก็พามาดักหนูได้สองแต้มใหญ่ๆเลยครับกับฟ้าผ่า กับคุบหรือว่ากรงเหล็กนั่นแหละครับ หมานครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ใหญ่เลย ลุงเนตรก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่เหมือนเดิมครับ ลาบปากอีกแล้วครับลาบปาก